ก็สวัสดีครับกราบสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาวตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานวันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าวนะครับผมจะมาพูดถึงสมุนไพรอมตะนะครับว่ามีสรรพคุณอะไรบ้างและสมุนไพรอมตะนะครับแต่ละชนิดมีตัวละครใดในนิยายนะครับใช้ไปบ้างนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ
You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
ก่อนอื่นมาดูก่อนนะครับว่าสมุนไพรอมตะคืออะไรนะครับสมุนไพรอมตะนะครับเป็นพืชหายากที่จัดอยู่ในประเภทสมบัติล้ำค่าจากสวรรค์นะครับในบันทึกลับสำนักทางนะครับหรือว่าคัมภีร์เสียนเทียนนะครับมีการระบุว่าพวกมันจะเติบโตในความอุดมสมบูรณ์3ประการหลักนะครับหรือสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติสถานที่พิเศษที่แก่นแท้ของสวรรค์และโลกควบแน่นเช่นบ่อน้ำพุหยินหยางน้ำแข็งและไฟในป่าพระอาทิตย์ตกนะครับโดยพื้นฐานแล้วพืชธรรมดาไม่สามารถเติบโตใกล้ๆบ่อน้ำพุหยินหยางได้นะครับแต่กลับเป็นผลดีกับสมุนไพรอมตะนะครับเพราะเวลาในการเติบโตนะครับจะสั้นลงพันเท่าสมุนไพรอมตะนะครับใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างยาพิษยาแก้พิษตลอดจนยารักษาทางการแพทย์นะครับหากรับประทานมากเกินไปก็จะมีผลข้างเคียงได้นะครับต่อไปเรามาดูสมุนไพรอมตะชนิดแรกนะครับดอกฤดีอาวรณ์นะครับดอกฤดีอาวรณ์เป็นสมุนไพรอมตะและเป็นเจ้าแห่งบุปผาด้วยนะครับ คุณสมบัตินะครับคืนชีพสร้างเนื้อเยื่อใหม่ และให้พลังชีวิตมหาศาลนะครับ ผู้ใช้ภาค1นะครับเสียวอู่ภาค2ถังอูถงนะครับภาค3ถังอูรินนะครับถ้าหากท่านใดนะครับอยากจะฟังตำนานของดอกฤดีอาวรณ์นะครับผมทำคลิปไว้แล้วนะครับไปค้นหาดูในช่องได้เลยนะครับดอกที่2นะครับเป็นดอกเพลิงอัคนีนะครับ ดอกเพลิงอัคนีเป็นดอกไม้ที่มีพิษกัดกร่อนร้ายแรงนะครับคุณสมบัติ ด้านพิษนะครับมีพิษกัดกร่อน ประโยชน์เมื่อทานเข้าไปนะครับคือทนไฟนะครับผู้ใช้ภาค1นะครับถังซานภาค3เลยเจิ้งอี้นะครับภาค4ถังซวนอีนะครับต่อไปนะครับ ดอกไม้น้ำแข็งทมิฬ8แฉกนะครับดอกไม้น้ำแข็งทมิฬ8แฉกเป็นดอกไม้ที่มีความเย็นมากที่สุดนะครับคุณสมบัติด้านพิษคือทำให้ระบบประสาทแข็งตัวนะครับประโยชน์คือทนความเย็นนะครับผู้ใช้ภาค1ถังซานนะครับ กินคู่กับ ดอกเพลิงอัคนีเนาะภาค2หัวอี้หาวนะครับภาค4ถังซวนอีนะครับ ต่อไปนะครับ ดอกจุมพิษสีโลหิตนะครับดอกจุมพิษสีโลหิตมีผลกระตุ้นพิษให้ออกฤทธิ์เร็วขึ้นนะครับคุณสมบัติคือกระตุ้นพิษทุกชนิดให้ออกฤทธิ์เร็วขึ้นพันเท่านะครับผู้ใช้ภาค1ถังซานนะครับโยนใส่บ่อน้ำค้างบาดาลในเมือง แห่งการสังหารเนาะต่อไปเห็ดลิ้นจือนพเก้านะครับคุณสมบัติเพิ่มพลังวิญญาณเพิ่มคุณสมบัติทุกด้านนะครับผู้ใช้ภาค1อีเสี่ยวกังนะครับอาจารย์ของถังซานภาค4ถังซวนอีนะครับต่อไปเซียนวารีหยกนะครับคุณสมบัติเพิ่มพลังวิญญาณ7ระดับนะครับผู้ใช้จูจูชิงนะครับต่อไปดอกน้ำค้างสาดฤดูนะครับคุณสมบัติพัฒนาพลังจิตนะครับเพิ่มความสามารถของดวงตานะครับผู้ใช้ภาค1นะครับถังซานภาค2หัวอี้เฮานะครับภาค3เซียเซียนะครับต่อไปดอกหอมอมตะนะครับคุณสมบัติชะลอพิษลดความรุนแรงพิษ ดึงดูดสัตว์ร้ายนะครับผู้ใช้ภาค1นะครับถังซานยางอูตีนะครับต่อไปนะครับดอกไม้เซียน8กลีบดอกไม้เซียน8กลีบเป็นดอกไม้คู่กับดอกทิวลิปชีหลัวนะครับคุณสมบัติคือพัฒนาพลังวิญญาณ5ระดับนะครับผู้ใช้ภาค1เอ้าซือขาต่อไปดอกทิวลิปชีหลัวนะครับดอกทิวลิปชีหลัวเป็นราชาในหมู่ดอกไม้นะครับมีความสามารถในการข่มดอกไม้อมตะชนิดอื่นๆนะครับคุณสมบัติเพิ่มพลังวิญญาณพัฒนาหอแก้ว9สมบัติได้นะครับทำให้หอแก้ว7สมบัติกลายเป็นหอแก้ว9สมบัตินะครับผู้ใช้ภาค1นะครับนิ่งหลงหลงผู้ใช้ภาค3ถังอูลินนะครับต่อไปดอกเบญจมาศสวรรค์นะครับคุณสมบัติเสริมสร้างความแข็งแกร่งของแขนและขานะครับขยายเส้นเลือดเส้นลมปราณนะครับผู้ใช้ภาค1ใต้มู่ไปภาค3ถังอูลินกูเยน่านะครับดอกงอนไก่เพิงปักษานะครับคุณสมบัติกำจัดสิ่งแปลกปลอมแก้ไขสายเลือดที่แปรผันนะครับผู้ใช้ภาค1หมาหงจิ้นนะครับโสมราชันนะครับคุณสมบัติสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับไม่มีผู้ใช้เนาะอันนี้เป็นเงื่อนไขในการชุบชีวิตเสียวอู่นะครับต่อไปต้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณสมบัติใช้ปลุกวิญญาณอันนี้ก็ไม่มีผู้ใช้นะครับแต่เป็นหนึ่งในเงื่อนไขในการชุบชีวิตเสียวอู่นะครับและสุดท้ายนะครับเป็นชนิดสุดท้ายละโสมราชันนะครับคุณสมบัติช่วยเสริมสร้างรากฐานการฝึกฝนนะครับผู้ใช้จีเซียงนะครับลูกศิษย์ของถังซานเนาะก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อมูลของสมุนไพรอมตะที่ผมรวบรวมมานะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือข้อมูลตกหล่นสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับผม